สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับยายแดงอีกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิมาแกงผักขี้เหล็กใส่หนังเนาะค่ะพี่น้องก็มาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเครื่องปรุงของยายแดงมีหยังแหน่เนาะค่ะ ผักขี้เหล็กก็ยายแดงซื้อที่ต้มไว้แล้วมาเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็มาต้มอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ หนังต้มแล้วยายแดงก็มาต้มน้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง ผักก็สิมีต้นหอมผักชีลาวแล้วก็ผักอีตู่เนาะค่ะ นี่ก็ใบยะนางคั้นแล้วกรองแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง พริกยายแดงก็ตำใส่กับกระเทียมไว้แล้วแล้วก็ใส่หอมแดงเนาะค่ะแล้วก็ตะไคร้เนาะจ้ะ เครื่องปรุงก็สิมีอยู่สามอย่างเนาะค่ะ มีชูรสมีรสดีแล้วก็น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าเนาะค่ะ เราก็มาลงมือกันเลยเนาะค่ะพี่น้องแกงง่ายๆเนาะค่ะ ใส่น้ำยะนางลงไปเลย โอ้ยเขียวดีแท้พี่น้อง ค่ะใส่น้ำยะนางแล้วยายแดงก็สิใส่ เครื่องปรุงลงไปเลยเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิตั้งให้มันเดือดจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ ปิดฝาไว้จักคราวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันเดือดเราค่อยมาแกงต่อเนาะค่ะ ค่ะเราก็มาเบิ่งหม้อแกงเราเนาะค่ะพี่น้อง เดือดแล้ว ค่ะพอเดือดแล้วยายแดงก็สิใส่หนังลงไปก่อนเนาะค่ะ หนังแล้วก็ใส่ผักขี้เหล็กเราเนาะค่ะ ค่ะพอใส่หนังกับผักขี้เหล็กแล้วยายแดงก็สิปรุงไปเลยเนาะค่ะ ชูรสเนาะค่ะ ยายแดงสิใส่รสดีนำจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนัวๆ ค่ะเดี๋ยวบ่นัวเราค่อยมาเติมใหม่เนาะค่ะ น้ำอ้อเจาะเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะน้ำมันหน่อยโพดยายแดงสิเติมน้ำอีกจักหน่อยเนาะค่ะ มันข้นโพดเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่ต้นหอมลงไปก่อนเนาะค่ะ แกงผักขี้เหล็กขมอำลำจักหน่อยเนาะค่ะ ผักขี้เหล็กก็เป็นยาระบายนำเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะพอปรุงแล้วยายแดงก็สิปิดฝาไว้จักให้มันเดือดจักคราวเนาะค่ะ ค่ะเราก็มาเบิ่งหม้อแกงเราเนาะค่ะพี่น้อง อ่า เดือดแล้ว ค่ะยายแดงก็สิซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ชิมเบิ่ง บ่ทันนัวเนาะค่ะยายแดงก็สิเติมปลาแดกอีกเนาะค่ะ อีกจักสองทัพพีเนาะค่ะ ซิมเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง นัวหรือยังนัวหรือยัง ค่ะแซ่บแล้วยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ทีนี้ก็สิใส่ผักเราลงไปเลย ผักบ้านเราเนาะจ้ะพี่น้อง ผักก็เริ่มหอมแล้วพี่น้อง หอมหอม ค่ะยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ปิดไฟเลย ค่ะยายแดงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กมาเด้อมากินแกงผักขี้เหล็กนำยายแดงเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย